พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะคือถ้าเรื่องดีไม่ดีเนี่ยมันมันดีขายเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้คุณมีเข้าใจใช่ไหมคะความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะนะเอาปัจจุบันสิคุณพี่ ว่าสั่น่คอยกขไปคบพระตัวแห่งดีโอ้โเป็นพระได้พีหลายคนแบบจะตั้งไม่ต้องตั้งคำถามว่าดีไม่ดีคือเรื่องดีอะดีค่ะทุกคนแต่บางทีบางทีแฟนถามว่าไอ้เรื่องทำแบบพวกของข้าวอะไอ้นี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นเราจ้างแม่บ้านทาได้หนูมีแม่บ้านสองคนนะคะแล้วพี่ปุ้ยไม่เคยได้ต้องทํางานบ้านนะคะบางทีมันเป็น เขาพูดหยอกเขา้าน่นนี่นั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะมมนหนูมีแม่บ้านหนูเป็นแม่บ้านทาค่ะคุณพี่ยู่ันพระก็พอได้ดีเขาบอกเออบางทีพระยังไม่ดีเลยะคิดดูแต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบเวลเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้ไม่เนจ้างแม่บ้านไปงานบอนเ่ิยเออ <c oughs> จ้างว่าคืออย่างเรื่องอย่างเรื่องงานมันเกิดว่าอะไรเนะี่ยมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดคนเดียวมันคบกันมาเก้าปีมันเกิดมีเก้าครั้งไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไรจําแอร์ได้มันไม่เบอร์ห้านะแอร์บ้านไหนไม่เบอร์ห้ามาต่อกูเลยกูนได้ศูนย โล่งงานมาันควรดิเครื่องเดียวจัง <สำ S 1> แอร์ได้วันนี้แอร์ของอะไรนี่แอคีอันนีุ้ตกมันมันอยู่ไก่ค่ะมันหยุมบ่ะอดโสดค่ะตอนนี้โสดรับสมัครแฟนเพิ่มอืมชื่อตอไปรันค่ะเออรันคิวค่ะแล้วบอสด,ดีไหมมันก็ดีของมันอะ่ะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละคะ่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้างคนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้คุณพี่ทําดีก <c oughs> ททานในเพจหรวบางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตามนี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปีนอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ จริงคือดีแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะเปอร์เซนต์ของของความแบบความดีมันอยู่ที่ว่าความรักมันอยู่ที่ว่าไมซ์เซ็ตของความรักของคุณนะ่ะคุณให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์คุณให้คุณให้เซ็กสมมุติบางคนบางคนให้เซ็กร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ความดีสามเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันมันอยู่ที่ว่าเรื่องไหนเขาให้เขาให้เรื่องไหนเป็นหลักอะคะ่ะทุกคนมันอยู่ที่เราเลือกอะความดีถ้าเกิดวัดกันแค่ว่าความดีตรงเนี้ย หนูเชื่อว่าแบบก็น่าจะมีหลายคนที่คือไม่ไม่งั้นมันไม่มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะมันตอบยากอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกมันก็มีทั้งดีไม่ดีอะแม่แก่ผมไเออได้ได้เมอามาๆจะลุกแต่ตีสอบวัวประ็ตอนอแอบบนี้อีลี มันดีคนละแบบอะทุกคนแกมอยู่ข้างพี่ไอ้นะหนูตอบได้หมดนะแบบคําถามอะนู่นนี่นัน่หนอะไรหนูตอบได้หมดเลยแล้วไม่เคยเงียบด้วยค่ะอืมแต่ว่าบางทีกันที่เราพิมพ์ลงในโซเชียลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอเราพิมพ์ไปบุ๊บางทีมันมีคำหนัอย่างเรื่องที่แบบอย่างเรื่องที่แบบว่าทําไมไม่ออกมาพูดทําไมไม่ออกมาขอโทษอะไรทุกคนฟังนะคะมันจบไปตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้ว ขอโทษกันจนจบตั้งแต่เจ็บเดือนี้แล้วตอนนี้ทุกคนเพิ่งจะมารู้แล้วซึ่งพอทุกคนมารู้ปุ๊บหนูก็ยอมรับว่าเออเคย,ค,ย,ค,ยคุยกันจริงในช่วงนั้นในช่วงหนึ่งและทำลายก็คือแจ้งไปหมดแล้วส่วนที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนื่องจากมันมีเรื่องของจํานวนเงินเข้ามาเกี่ยวคนเลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไงแค่นั้นส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็นโมเมนต์ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่สองคนไม่ได้อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารนณะมันเป็นคลิปที่เป็นโมเมนต์ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไรส่วนตอนเนี้ยส,ส่วนตอนนี้พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือเอไอมาตัดต่อเพื่อเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูหรือว่าคนนี้นก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนเขาแต่ว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครีดยดเลยเคยรียดตรงที่ลมนุ่มเหลี่ยวหูเสื้อไรนุยแหลกกู่ลื่นคุ่นไม่เสิร์ชหลุดแค่นี้ มันเป็นการดิสเครดิตกันอ่ะมันไม่เซิร์ฟลุดเข้าใจป่ะของพี่คุณพี่ชอหาคนที่มันเซิร์ฟกว่าน,นี้ได้ไหมแล้วนมเออสอรี่ <c oughs> ลมนมให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงสูงหน่อยนิดนึงขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาเลยขอ <มา S 1> คนที่ <นะ S 2> แบบ <c oughs> มันตรงปกได้ไหมมันตรงปกกับบนเวทีได้ไหมหนูหนูก็พูดว่าหน,หน,หน,หนูตรงปกจบ เราก็ทํางานกันนะคะทุกคนเพราะว่าชีวิตเรามมาต้องเดินต่อไปเรื่องเกิดขึ้นก็อธิบายให้ฟังแค่นั้นพี่โบอขอบคุณค่ะแต่ว่าคนที่เขาแบบว่าไม่ไม่ต้องการจะรับฟังอะ่ะบางทีคําตอบมันอยู่ในโพสต์หนูนะแต่เขาไม่ต้องการจะรับฟังอะ่ะเขาก็ตั้งคาถามขึ้นมาใหม่หูก็ตอบไม่หมดหรอก เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ได้อคติอะไรเงี้าายเขาก็จะเขาก็จะฟังคําตอบของเราแต่บางทีถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้หรือคนที่เขาไม่ได้ชอบเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย <c oughs> หนูรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าก็แฮปปี้ในส่วนตรงนั้นนัวันนูนนะคะแฮปปี้ในส่วนตรงนั้นไปแล้วแล้วทุกคนเนี้ยมันมีแบบบา,คคบางคนบางคนหรือเพจบางเพจเออเอาไปเลยกู ที่แบบไม่ได้สนใจอะไรแบบอยากจะแบบว่าสร้างเรียกกระแสข่าวอะไรขึ้นมาก็เรียกว่าอย่างเอาคลิปเอาอะไรเก่าๆมาแบบว่ามาเขียนแคปชั่นใหม่มานู่นนี่นั่นอะไรยเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้คนเข้ามาเนี่ยพวกนี้ก็มีแต่ว่าถามว่าเราแบบเราเราไอ้นี่ไหมเราก็เราก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าหนูคิดว่า คือทุกคนทําอะไรมันก็มันทุกอย่างมันมีผลของการกระทำอย่างเช่นตัวหนูอะไรที่มันเกิดขึ้นมามันดีหรือไม่ดีเราก็ได้รับผลของการกระทาของเราไปแล้วเราก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนพวกนั้นหนูก็แค่คิดว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่เขาทําไม่ดีทํากรรมทําอะไรก็มันก็เป็นกรรมของเขาไปเองอะไรเงี้ยทุกวันนี้ทุกคน,น m o v e on กันหมดแล้วนะคะ เรื่องความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆมันมันจบไปนานแล้วคนแต่ยังคุยกับทุกคนได้เหมือนเดิมพบกันคุยอยู่บ้านได้เวยนะคือคืออย่างอย่างอย่างเช่นหนูกับพี่ปุ้ยมันละหองแหลงกันมานานแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมเรายังไปกินข้าวนี่นั่นอะไรกได้เหมือนเดิมหรือว่ากับเรื่องน้องเนี้ยเรื่องบอสเนี้ยมันจบกันไปตั้งนานแล้วแต่เราก็ยังทํางานด้วยกันได้เหมือนเดิมเจอหนักเราก็ยิ้มแย้มกินข้าวกันได้เหมือนเดิมค่ะทุกคน หรือแม้กระทั่งแฟนเก่าเ่อหนูสิบปีหรือสิบยีสปีสมัยเรียนต่อนทีเจอหน้ากันหนูก็ยังทักทายยิ้มเย็นมาเขาได้ปกติเพราะหนูเป็นคนที่ถ้าเลิกกันดีหนูก็ไม่อยู่เลิกไม่ดีถ้ามันไม่ได้แย่มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยได้แต่ว่าตอนนี้ก็นะฮะกำลังจะไปอาบน้ำนะฮะอ่นต้องลงจริงมะอ่นต้องไปอาบน้ำนะฮะคุณพี่ใครจะสร้างข่าวจะอะไรจะ ตัดอะไรไปลงก็ตัดแบบยาวๆนะคะหรือว่าช็อตไหนที่มันแบบว่าไม่สวยก็ใส่ฟิลเตอร์ทับไปได้ให้มันสวยให้มันสร้างสร้างอะไรขึ้นมาสร้างด้วยกันให้มันแบบให้มันสวยงามให้มันไม่เป็นการดิสเครดิตกันได้ไหมได้ไหมหรือถ้าจะตัดจะตัดจะตัดต่อขอร้องอ่ะสวยๆเอาหุ่นสวยๆได้ไหม ลำหญยบอกไปไม่ได้จริงๆนะมันไม่จริงใจเลยคือทุกคนหรือว่าหนูจบไปแล้วอะ่ะมันทุกคนมันก็แบบเราคุยกันเข้าใจเราไงเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน <45 00. S 1> คือมันมันจบไปแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธไ,ไ,ไม่ได้เกลียดกันหนูก็ไม่รู้จะไปโกรธจะไปเกลียดใครทาไมอะ่ะหนูไม่โกรธไม่ไเกลียดใครทั้งนั้น โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปเนี่ยยวถอดขนตาก่อนจึงจึงบอโอเคค่ะไปก่อนนะคะทุกคนเ,คเขาบอกว่าเปลี่ยนไปจิ้นกับผู้หญิงดีกว่าอย่างนะครับ <laughs> มเซลพี่โบขอบคุณนะคะเอาฉันจะเอาคนตาเก็บไปใส่เจนี่ฝากไงเดี๋ยวค่อยมาไล่เล่นเล่นเลื่อนเล่อนนะคะพี่พี่หนูไม่ได้ติดหรอกว่าผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอะไรเพราะว่าชีวิตหนูคบมากับทุกเพศล้วอันนี้พูดจริง บายบายนะคะทุกคนหนูจะไปอาบน้ำแล้วค่ะบายบายขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะไปแล้วนะแปงเจีลยงนะคะสิบเอ็ดบาย